อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Doodle World กันอีกแล้วนั่นเองค่ะอ่ะก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่ไหมคะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำภารกิจเนื้อเรื่องหลักกันต่อของทาง map Doodle World นะคะ หลังจากหายไปประมาณ สี่ วันแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการเคลียร์ให้หมดนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกเล่นเกมด้วยกันนะคะทาง Discord เลย ซึ่งในส่วนของ ลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ชุมชน YouTube แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เยอะๆเลยนั่นเองนะ อ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันเนื้อเรื่องในแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆ โอเค ชึบ โอเคฮะ อุ้ย เจอแล้วตัวอะไรเนี่ย สิ่งที่เจอนั้น โอ้โห เป็นโรสบักนะคะ ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวเราจะขอทำการวิ่งหนีเลยละกัน กดลานไป โอเค ในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยก็คือทำภารกิจไปเล่นกับแฟนมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือจะเป็นการต่อสู้กับพวก teamer จะมีหีบตรงนี้ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ จะมี teamer ตรงนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณสามคนนั่นเองเนาะ อืม โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย อ่ะดูสิใครเจอตัวอะไรเอ่ย วันวีเบเน่นะคะ ตัวนี้ก็มี skin Easter ด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่รู้เนาะ ตัวนี้เหมือนเราจะเหมือนเราจะมีแล้วนะ ขอทำการ run ละกัน โอเค เรียบร้อยฮะ ไปกันต่อ หลังจากที่ผ่านตรงนี้ไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม มันจะมีบันไดให้เราทำการขึ้นไปอีก ตรงจุดนี้เนี่ยจะไปยัง route หนึ่งเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีเป็น teamer อีกคนหนึ่งที่ยืนรอนั่นเอง วิกเลตวิกเลตก็เหมือนจะมีแล้วเช่นกันนะคะ ไป run เลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ โอเค อ่ะ ตรงนี้จะมี teamer คนหนึ่งนะคะ เสื้อแดง แล้วก็คนนี้คือยังไม่ได้คุยเลย ขอทำการลองกดคุยดูก่อน คนคนนี้คือใครเอ่ย ชื่อแจ็คนะคะ I'm looking for a short training partner เหมือนจะต้องการอ่าผู้ช่วย teamer อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีหีบอันนึงนะคะ แฟนบอกมาก็คือจะมีหีบตรงนี้เลย นี่ฮะ แล้วจากนั้นก็จะมีประตูซึ่งจะพาเราไปยัง Grave Height Lounge นะคะ Grave Height Lounge เนาะ เออก็ทำการเข้าประตูมายังตรงบานนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการมายังตรงโซนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง รู้จักเพลงสิคะคุณผู้ชม ฟังดูค่อนข้างจะสบายมากๆเลยนะคะ โอเค หลังจากที่เข้ามากันแล้วก็ให้ทำการเดินหน้ากันต่อนะคะคุณผู้ชม นี่ ที่จริงเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องก่อน มันจะเจอทีเจแล้วก็ผู้คนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้กันก่อนอะเนาะ แต่อันนี้คือเราทำการ skip ไปเป็นที่เรียบร้อย ภารกิจต่อไป objective ที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือไปหาแคสซิดี้นะคะ แล้วก็ทีเจที่บ้านของแคสซิดี้นั่นเองอ่ะเจอวีเบนเน่อีกแล้วอ่ะทำการกดออกแล้วกันแต่เราจะทำการเน้นเนื้อเรื่องหลักกันแบบเร็วๆนะคะ อาจจะต้องขอทำการ skip แบบรัวๆเลยนั่นเอง โอเค นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงโซนใหม่เนาะ ในส่วนของบ้านของแคสซิดี้เนี่ยมันจะเป็นหลังคาสีน้ำเงิน น่าจะหลังนี้นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันแต่ก่อนอื่นขอพาทุกคนมาสำรวจกันก่อน ว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้าง ตรง Graphite Lounge เนี่ยจะมีเป็นในส่วนของอืมอันนี้คืออะไรเนี่ย Health Center อันนี้คืออะไรแล้วก็เหมือนจะมีหินข้างบนด้วยฮะ ลองเข้าไปดูไหมอ๋อ ยังไม่สามารถเข้าไปตรงจุดนี้ได้นะคะ ต้องทำการคุยกับแคสซิดี้ที่บ้านของเธอก่อน โอเค แล้วก็ตรงจุดนี้จะมีเป็นบ้านหลังอื่นๆ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวนี่ด้วยค่ะคุณผู้ชม center ที่เอาไว้ heal ในส่วนของพวก Doodle ของเรา แล้วก็จะยังมีประตูที่สามารถไปยัง The Crossroads ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการทำภารกิจให้มันเรียบร้อยแล้วกันทำภารกิจเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเนื้อเรื่องหลักของเรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงดังไปหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยแต่อยากจะให้เสียงเพลงมันแบบว่าประกอบรอบตัวอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะได้เข้ากับบรรยากาศเนาะ อ่ะเข้ามาบ้านหลังนี้เลย หลังจากที่เข้ามากันแล้วนะคะ คุณผู้ชมสิ่งที่เราน่าจะเจอก็คือนี่เลย ที เจ กับแคสซิดี้ในที่สุดเราก็มาถึงนี่สักทีมาตรงนี้สิไหนดูซิอันนี้คือแคสซิดี้นะคะหัวเหลืองอ่ะอันนี้ก็เหมือนจะแนะนำตัวนะคะ คนนี้ชื่อ Cringe โอเคเขาทำการ skip นะคะคุณผู้ชมมันน่าจะนานเนาะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเน้นดูแค่ตรง objective นะคะ เพราะว่า objective เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนั่นเอง โอเค เหมือนเราจะไปยังตรง health center นะคะเห็นแล้วมาเดี๋ยวเราน่าจะได้ไป health center สักที เห็นไหมเอ่ย เรียบร้อยให้เราทำการ go to the health center in Graphite Lounge เนาะ ก็ทำการเข้าไปตรงโซนเมื่อกี้เลยค่ะที่เราเข้าไปไม่ได้ตอนแรก เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ นี่ ตรง Health Center เนี่ยน่าจะสามารถปลดล็อกให้เราสามารถเข้าไปได้แล้วนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันเลยนะคะว่ามันคืออะไรเนาะ อ่า มานี่เลย ชึบ นี่ประตูเปิดเข้ามาได้แล้วนั่นเองฮะ นี่เลย เดินมาก็จะเจอในส่วนของแคสซิดี้ไหนดูสิ ทีเจ เฮ้ซีเรียสหรือเปล่า ไหนดูสิอ้าวทีเจไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เหลือเรากับแคสซิดี้ ให้เราทำการเปิด quest board นะคะ อ๋อ มันจะเป็นระบบ quest เอง โอเค อ๋อ โอเคนะคะ ไอ้เจ้าตรงอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดของงานที่เราได้รับมานั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถรับได้หนึ่งงานนะคะ คุณผู้ชมต่อแค่หนึ่งเวลาเท่านั้น ก็คือรับได้แค่หนึ่งงานเท่านั้นนั่นแหละ แล้วก็ให้จำเอาไว้ให้ดีนะคะ เราเนี่ยสามารถรับได้ในส่วนของ quest ตรงนี้ได้เลย โอเค ไหนดูซิ Big Bully นะคะ Quest Request จาก Alice นั่นเอง ฉันต้องการความช่วยเหลือสักคนหนึ่ง The Town's Bully นะคะ คาสัน took my lunch money อ๋อเหมือนในเมืองเนี่ยจะบูลลี่ในส่วนของตัวเธอนะคะ ซึ่งชื่อว่าคาสัน เขาเนี่ยทำการขโมยในส่วนของอาหารกลางวันแล้วก็เงินของเธอไป ให้เข้ามาทำการเจอเธอที่ข้างหน้าของ Health Center ด้วย เพื่อรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้รับมาเป็น reward ตามนี้นะคะสามพันห้าร้อยกับ เครื่องตรวจจับอะไรสักอย่างหนึ่งก็กด accept request ไป โอ้ น่าสนใจนะคะมีระบบ quest ด้วย มาทำการกด อันนี้เรียบร้อย โอเค เริ่มค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียว คนนี้คือใครเอ่ย Helper Henry อ๋อเหมือนจะมีงาน อ๋อ โอเค แล้วคนนี้คือใครเอ่ย ลองกดคุยดูสิ เฮ้ย สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Health Center Have a nice day ขอบคุณมากครับผม มันขึ้นข้างบนยังไงอะอยากรู้มากเลยฮะ ข้างบนเนี่ยเหมือนจะมันมีจะมีหีบอันนึงเนาะ เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวที่ชื่อว่าอลิสเนี่ยจะอยู่ตรงข้างหน้าของศูนย์อยู่นี่เลย มา เอ๊ะ นี่ใช่หนึ่งในคนที่รับ quest ของฉันหรือเปล่า ขอบคุณมาก ในส่วนของในทาบุลลี่อะไรอย่างงี้ก็เหมือนเดิมฮะ โอเค I meet you here. Meet Carson and his gang behind the Doodle Station in Graphite Lounge เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูละกันว่าเป็นอะไรยังไงแต่ก่อนอื่น มันมีหีบตรงนี้อะคุณผู้ชมขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้นะคะ เออเอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอเคขึ้นตรงนี้ได้ เปิดหีบดูซิว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย Level up Q อ๋อ ไอเทมชิ้นนี้นี่เอง โอเค อย่างต่อไปเนี่ยต้องทำการเจอไอ้เจ้าพวกคาสันกับแก๊งของเขานะคะ ที่ข้างหลังของ Doodle Station ซึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้นั่นแหละ น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวขอทำการลองเข้าไปดูก่อน โอเค Doodle and the Gang ใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดไปอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ อ่า นี่ไง เจอแล้ว อ่า กดคุยกับไอ้เจ้าตัวอลิสนะฮะ เฮ้ย ดูนี่สิ นี่มันอลิสไม่ใช่เหรอ โอเค โอ้โห เหมือนอลิสจะโดนบูลลี่อย่างแรง อื้อหือ ไม่ยอมนะ อย่ายอมไป เฮ้ย เดี๋ยวสิ พวกกะ พวกนายดูนี่สิ โอ้ มีผู้คนเล่นคนอื่นมาด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ จริงเหรอเนี่ยอลิสต้องการความช่วยเหลือแค่ปัญหาแค่นี้เนี่ยนะ โอ้โห แย่จัง มาเหมือนอลิสจะอ่อนแอเกินไปนะคะ ตัวเธอเป็นคนบอกเนาะ มา ได้เวลากำจัดพวกแกทั้งสามคนแล้ว อ้าว ไอ้ตัวนั้นเนี่ยใช่ไอ้เจ้าตัวหลักหรือเปล่า อันนี้ชื่อเบนกับพีทนะคะ แสดงว่าไอ้เจ้าตัวเสื้อส้มเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นคาสัน โอ้โห สี่ตัวเลยเหรอ เอาดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างไอ้เจ้าเบน อือฮึ ไม่สิตัวนี้น่าจะชื่อพีทนะคะ โอ้ เอาสิ อันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการต่อสู้แบบ combo นะคะ ต้องบอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะปล่อยเป็น skill Poison Ivy ไปใส่ในส่วนของมอสนั่นเอง โอ้โห เอาสิ เอาสิเบกาลุสเนี่ยจะปล่อยเป็น skill ในส่วนของช็อคเข้าไปนะคะ ใส่เจ้าตัวมัททิชตัวนี้เลยนั่นเองฮะ อืม one shot เท่านั้น แล้วก็ตามด้วยในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เลยฮะ โมเนาะ นี่เรียบร้อย อือฮึโอ้โห level up รัวๆอู้แรงใช้ได้เลยนะเนี่ยโยน Poison Ivy นั่นแหละ ไม่ตายนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่ติดสถานะติดพิษด้วย โอเค อุ้ยปล่อยเจ้าตัวนี้ออกมาด้วยนะคะ <laughs> โอเค มาทำการปล่อย skill กันต่อนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้รอ cooldown สักครู่หนึ่ง โมเนี่ยลองใช้ skill เป็นฝนพิษดูไหมน่าจะโดนแบบ เอ โอ อี ซะด้วย อันนี้เป็น skill ช็อคเหมือนเดิม ใส่ในส่วนของ เอ้ยไม่สิ เอาเป็น skill dark ละกัน ไม่ได้อ่ะ น่าจะไม่มีผลกับเอา skill ช็อคนั่นแหละ ใส่ Tadapple ไปเนาะ โอเค one shot ไหม ไม่ one shot นะคะ อืม damage รุนแรงฮะไอ้เจ้าตัวมอสตัวนี้ของไอ้เจ้าพีท โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ฝนพิษไปหน่อย นี่แน่อ๋อ อันนี้ส่วนของไอ้เจ้าตัว Doodle ของเราเนี่ย ถ้าเรา skill พิษนี้ไปเนี่ยก็คือโดนเข้าไปด้วยนะคะ โอเค มาโม เราทำการใช้ skill Poison Ivy ใส่ในส่วนของไอ้เจ้าตัวมอสกันบ้าง แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ใส่ skill ใส่ Tadapple เหมือนเดิมฮะ อืม ไม่ตายด้วยนะคะคุณผู้ชม โอ้โห อือหือ โดนไปสองทีนะคะจังหวะนี้ oh my god พระเจ้าช่วย รีเลือดด้วยนะคะทำเป็นเล่นไปนี่ไม่ต้องไม่ต้อง heal ไม่ต้อง heal แต่เราจะต้องทำการใช้ไอ้เจ้าตัว item heal เลือดให้กับเมกาลุกแล้วแหละ โอเค level up ผ่านจังหวะนี้ พระเจ้าช่วย ต่อเลย อือหือ level up รัวๆโอ้โห จะตายแล้วโดน damage จาก Acid Rain ไม่ตายด้วยนะคะ อือหือ นี่ปล่อยมาเป็นเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โมดูแป๊บนึงนะคะ ขอใช้ยาก่อน Band-Aid ใช้ให้กับไอ้เจ้าตัวนี้เลย นี่เนี่ย แล้วก็ อืม เป็นกระลุกเนี่ย เอามาใช้กับ Tadapple เหมือนเดิม โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะฮิวเลือดไปก่อน เพราะว่าไม่งั้นจะตายนั่นเอง use skill ช็อคไป อืม เรียบร้อยค่ะ จังหวะนี้โดนลบไปเรียบร้อย ต่อไปจะเหลือเป็นแค่ตัวสุดท้ายนะคะ ดูเรื่องของฝั่งพีทนะคะ มาดูสิ อือหือจังหวะนี้โดนเข้าไปแบบเต็มๆ อือหือ เจ็บจริงๆฮะ โดนฝนพิษอีก เออ เรียบร้อย โอเค ไหนดูซิโมเนี่ยเราจะลองปล่อยเป็น skill Water Bolt ไม่น่าได้ Poison Ivy อืม ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้แหละ ลองดูแล้วกันฮะ ส่วนเมกาลุสเนี่ย skill ช็อตเหมือนเดิม ใส่เรียวบัฟนะคะ ตัวนี้เลย มันจะเป็นหลอดไฟนะคะทุกคน โอ้ damage แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ติดสถานะอันนี้ด้วย นี่ use skill โมไปสักหน่อย โอเค อือหือ อือ damage รุนแรงจริงๆค่ะ จังหวะนี้โอ้พระเจ้าช่วย อือหือ โอเค นี่แน่ แล้วก็ใช้ skill Poison Ivy ต่อไปกันเลยนะคะ ใส่เรียวบัฟเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ skill Shock เหมือนเดิม ใส่เจ้าตัวริวบัฟด้วยเช่นกัน นี่เรียบร้อยฮะ ตาย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวฝั่งพีทเนาะ อืม โอเค level up อะไรเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะ นี่ โอเค Pickpocket นะคะ เป็น skill ใหม่ของไอ้เจ้าตัวนี้นะคะคุณผู้ชม User steals the opponent's item อันนี้แล้วกันฮะ นี่ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกัน โอเค Poison Ivy เรียบร้อย ยังจะโดนฝนพิษอีกนะคะเจ้าวันนี้ โอเค เรียบร้อย เราชนะนะคะ ได้ละได้รับเงินรางวัลมาอีก สองพัน ด้วย นี่ เฮ้ย level up อ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูซิว่าจะได้มากลายร่างเป็นตัวอะไรเอ่ย อือฮึ อืม ค่อยๆพัฒนาร่าง อ๋อ มันเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นี่เอง ท็อกไซปูป้านะคะ ก็หาได้ไม่ยาก โอเค โอเค เรียบร้อยฮะ อ้าว ต่อไปต้องตามหาในส่วนของไอ้เจ้าตัวคาสันกันต่อนะฮะ โอเค Confront Carson near the Lounge Four Gates in Graphite Lounge นะฮะ น่าจะอยู่ตรงข้างหน้าใกล้ๆกับ Lounge สี่เนาะ
Two thousand years later.
โอเคนะทุกคน นี่ไงเจอแล้วอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ซะด้วย แล้วสี่นะคะ ประตูต้องเดินย้อนกลับมานะฮะ มา Give me back my snow bat แสดงว่าไอ้เจ้าตัวคาสะน่ะขโมยในส่วนของ doodle ของอลิสไปนะฮะ มาทำการกำจัดกันเลยดีกว่านะจากที่ไปฮิวมาอะไรมาเป็นที่เรียบร้อย มีสี่ตัวสี่ตัวเหมือนกัน ไหนลองดูซิ นี่คือ Snow Bat เหรอ อ่า Poison Ivy ไปหน่อยสิ อือฮึ อืม damage รุนแรงใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ไงเลือดแดงเลย Critical Hit ซะด้วย เดินไปหน่อย แล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะคะ Poison Ivy ไปอีกสัก skill หนึ่งละกัน นี่แน่เรียบร้อยค่ะ ตายไปเป็นหนึ่งตัว Snow Bat น่าจะเป็นของอดิสหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ได้รับประสบการณ์นี่เลย โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ ปล่อยเป็นในส่วนของ Piglet ออกมานะคะ เจ้าตัวหมูตัวนี้ แพ้ท่าไหนเอ่ย ไม่มีท่าแพ้เลย งั้นขอปล่อยเป็น skill Poison Ivy ไปละกันฮะ อืม เอ๊ะ หรือว่าเรายังไม่ได้ฮิวอะทำไมเลือดมัน โอ้โห พระเจ้าช่วย เอ่อ สวิชละกัน ขอลองสวิชมาเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าตัวมอสดูละกันค่ะว่ามันมี skill ตัวไหนแพ้บ้างนะฮะ นี่ มา ไอ้เจ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันหิวได้นะคะ อ่า Leaf Soap ละกัน ดูซิว่า skill มัน damage รุนแรงหรือเปล่า โอ้ใช้ได้ไอ้เจ้าตัวนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมเลยเจ้ามอสนะคะแถมรีเลือดได้ด้วยค่อนข้างจะ โอ พี สุดๆแล้ว โอเค อือหือโดนไปอีกหนึ่ง step ตามด้วย skill นี้กันต่อ Water Bolt นะคะทุกคน นี่เลยเรียบร้อยค่ะตายเป็นที่เรียบร้อยตัวที่สองของคาสันนะคะจังหวะนี้ตอนต่อไปตัวที่สามของคาสันนั้นจะเป็นตัวอะไรเอ่ย โอเคฝนยังตกอยู่นะคะปล่อยมาเป็นอาอาโกโอ้เป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะคะแพ้ธาตุน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชมอันก็ปล่อยไปเลย นี่แน่ damage รุนแรง one shot เท่านั้นค่ะติด critical ด้วย พระเจ้าช่วย damage อย่างรุนแรง โอเค แล้วก็ได้รับมาเป็นประสบการณ์แปดสิบเจ็ด อี เอ็กซ์ พี นะคะ ต่อไปเจ้าตัวโมก็ level up ด้วยค่ะไอ้เจ้าตัวที่เป็นอันนี้เนาะ โอ้ skill ใหม่ของโม เดี๋ยวลองดูซิ Wave Shot นะคะ damage สามสิบ อืม Squeak เหรอ เอา Squeak ออกละกัน โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันฮะ เรียบร้อย ฝนยังตกอยู่ ต่อไปมาเป็นเจ้าตัว Love Fire นั่นเองตัวนี้ค่อนข้างเท่นะคะ แพ้ธาตุน้ำเหมือนกัน ดูซิว่าจะ one shot หรือเปล่า สิ่งที่โดนไป one shot เหมือนกันฮะ super effective ด้วย เรียบร้อยฮะโดนกำจัดไปแบบรวดเร็วนะจังหวะนี้เหมือนแข่งภาคเรายาวเลยอะ <laughs> เหมือนแข่งภาคเรายาวเลย เรียบร้อยฮะ level up เนาะ แล้วก็ learn critical up ด้วย คืออะไรเนี่ย User boost or at least critical chance for five turns เอ่อ ไม่เอาละกันฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่าเนาะ โอเค เรียบร้อยฮะจังหวะนี้กำจัดเจ้าตัวคาสันได้แล้วก็ได้รับเงินรางวัลมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยนั่นเอง เรียบร้อยฮะ ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอ Give me back my soul back นะคะ คาสันก็คือมันขโมยไปนั่นแหละให้เอามาคืนในส่วนของไอ้เจ้าตัวอลิสด้วย อ่าโอเคเอายังไงก็คืนด้วยนะคะ คืนด้วย โอเค เรียบร้อยฮะสวัสดีภารกิจก็เสร็จสิ้นขอบคุณมากๆสำหรับความช่วยเหลือ เอ่อ I was kind of art outside โอเค ในที่สุดเราก็สามารถช่วยอลิสได้เป็นที่เรียบร้อยทำภารกิจแล้วนะคะ ก็ในดูซิเราสามารถได้รับรางวัลได้นะคะ โดยที่ต้องไปที่ Health Center ก่อน โอเคแล้วเราจะขอทำการจบในส่วนของ part นี้เอาไว้ก่อนละกันเนาะ อ่า เพราะว่ามันค่อนข้างจะ ยี่สิบ นาทีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าอุปกรณ์ใหม่ที่เราได้มาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เป็นไอเทมชิ้นใหม่เลย อ่าต้องมาคุยกับคนเสื้อม่วงเนาะ โอเค เอ๊ะ เหมือนเราจะอันนี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ You complete the quest โอเค ต้องมาคุยกับคนนี้นะคะ Big Bully เราจะได้รับมาเป็นรางวัล สามพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ Taller Tally Counter How to Chain Doodles อ๋อ นี่ไงอุปกรณ์นะคะที่ทุกคนพูดน่าจะหมายถึงชิ้นนี้นั่นแหละ ที่มันจะมีโอกาสที่จะเจอเป็นอ่าโอกาส chance เนี่ย เชอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็มันจะมีโอกาสเจอ skin ด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยฮะ Have a nice day Meet with the mayor in his house นะคะ โอเค เรียบร้อยทำมาได้มาเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ด้วย น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ ขอทำการดูก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ กดที่เมนูแล้วกดไปที่ backpack อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง Tally Counter อ๋อ โอเค เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะคะทุกคน น่าสนใจกันอยู่ มันจะมีโอกาสสบได้ที่เป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะไอ้นี่ได้อะคุณผู้ชม แต่ไม่มั่นใจว่ามันใช้ยังไง ใครที่รู้ก็ลองมาบอกกันได้นะคะ ยังงงๆอยู่ เออ ใครที่รู้ก็บอกได้เหมือนกัน โอเค สำหรับใครนะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ช่วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แทนละกันนะครับผม